สวัสดีครับ เมื่อทุกคนที่ชื่นชอบในเกม Ragnarok Mobile เหมือนกันนะครับ คลิปในชุดนี้จะเป็นการแนะนำระบบการเล่นต่างๆของเกมนะครับ ซึ่งผมจะค่อยๆแนะนำไป ทีละระบบนะครับ ว่าแต่ละอย่างมีอะไรอย่างไรบ้างนะครับ ครับสำหรับวันนี้เนี่ยจะเป็นการแนะนำ เกี่ยวกับเรื่องของ สัตว์พาหนะที่เราขี่นะครับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงที่เดินตามเราแบบนี้นะฮะ เราไปดูว่ามันมีรายละเอียดอะไรกันบ้างนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราลองไปดูทีละอันเลยนะครับ มาที่เมนูนะครับ ไปที่แท็บ item นะครับ ตรง2ช่องนี้ครับ อย่างที่เคยแนะนำไปก่อนหน้านี้แล้วว่าไอ้ที่เขียน1เนี่ย มันจะเป็นช่องสำหรับใส่สัตว์เลี้ยงเนี่ยตัวนี้นะฮะ ผมมีพอลิงเป็นสัตว์เลี้ยงอยู่ตัวนึงนะฮะ แล้วก็ ช่องที่เขียนเลข2เนี่ยจะเป็นช่องใส่สัตว์พาหนะนะครับ ใส่ยังไงนะครับ โอ้ผมเริ่มจากสัตว์พาหนะก่อนนะครับ ก็มาที่คลิกมาที่ตัวปาโก้นี้นะครับ กดมาที่ use นะครับ มันจะเข้ามาใส่ที่ตรงนี้นะครับ การใช้งานสัตว์เลี้ยงนะฮะ เดี๋ยวเราต้องไปตั้ง hotkey ตอนจะขี่มันก่อนนะครับ มาที่แท็บ skill นะครับ ไปที่ action นะครับ แล้วก็เลื่อนหาปุ่ม ขี่สัตว์เลี้ยงนะครับคือนี้นะฮะ รูปเท้าหมีนะฮะ กด set hotkey นะครับ แล้วก็มาลงที่ตรงสล็อตของเรานะฮะ อย่างนี้นะครับ เรากดโอเคไปนะครับ อันนี้คือปุ่มจะใช้สำหรับการ ขี่สัตว์เลี้ยงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปลองขี่กันดูก่อนนะครับ ไปที่ เมืองก็ได้ครับ ไม่เป็นไร นะครับ โอเค ไปชานอนไกลๆหน่อยจะได้ไม่ค่อยมีคนมารกเท่าไหร่นะ โอเคครับ ทีนี้มาเดินตรงนี้ก่อน เดินมาตรงที่เห็นชัดๆหน่อยนะ โอเคครับ ทีนี้เวลาที่เราขี่สัตว์เลี้ยงอะครับ เราก็ กดตามที่เราตั้งไว้เลยนะฮะ พอดีเราตะกี้เราใส่สัตว์เลี้ยงไว้แล้ว ก็คือตัวนี้นะครับ ปาโก้นะครับ ต้องใส่ก่อนนะครับ ถึงจะใช้ได้นะ โอเคครับ เราก็กดที่ตรงขี่นะครับ มันก็โหลดนิดนึงแล้วมันก็จะขึ้นมาขี่อย่างนี้นะฮะ การขี่สัตว์เลี้ยงเนี่ยจะทำให้เราเคลื่อนที่เร็วขึ้นนะครับ แต่ว่าเราสู้ไม่ได้นะ คือหมายถึงว่าถ้าขี่อยู่เนี่ยมันจะโจมตีใครไม่ได้อะมันวิ่งอย่างเดียว แต่จะวิ่งเร็วขึ้นนะครับ นี่นะครับ ถ้าเกิดว่าจะต่อสู้เราต้องลงก่อนนะฮะ กดลงก็คือกดตรงนี้เหมือนกันอีกทีหนึ่ง มันก็จะลงมานะครับ อย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวเราออกไปที่ field ดูก็ได้ครับ ไปที่ field ดูหน่อยหนึ่ง ครับผม มาที่ field นะครับ โอเคครับ เดินมาเรื่อยๆก่อน ตัวนี้นะครับ ผมกดเลือก target แล้วผมก็โจมตีได้นะฮะ ฟันทีเดียวตายนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราขี่สัตว์เลี้ยงอยู่เนี่ย เราโจมตีไม่ได้นะครับ โจมตีไม่ได้นะครับ ต้องลงมาก่อน โอเคครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่หน้าโฮมเราเหมือนเดิม ส่วนสัตว์เลี้ยงนี่ได้มายังไง คือมันมีขายอยู่ในนี้นะฮะ ใน Cash Shop ตรงนี้นะครับ สัตว์พาหนะ จะมีขายอยู่นะครับ โอเค ผมลืมไปครับ มันจะอยู่ในนี้นะฮะ ใน ตรง store ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ แลกโกคอยตรงนี้นะฮะ นี่นะฮะ โอเค เขาก่อนแนะนำไปแล้วทีหนึ่งนะฮะ โอเค ต่อไปนะครับ เป็นเรื่องของสัตว์เลี้ยงนะครับ สัตว์ที่เดินตามเรานะครับ คือผมมีอยู่พอลิงอยู่ตัวนึงนะ ตัวนี้ จริงๆ ถ้ามันมี ค่าตรงนี้นะครับ ตรง attack ตรงนี้ สามารถใช้มันช่วยโจมตีได้นะครับ แต่ว่าไอตัวนี้มันเป็นเกรดธรรมดาครับ มันก็เลยไม่สามารถจะโจมตีได้นะครับ แต่ว่ามันจะช่วยเราในการเพิ่มช่องสล็อตเก็บของได้อีก 4 ช่องนะครับ สังเกตตรงนี้ 4 ช่องนี้ก็จะเพิ่มมาถ้าเราใช้มันนะ อย่างนี้นะครับ มันจะเพิ่มขึ้นมาอย่างนี้นะ มันช่วยเราให้มีช่องเก็บของเพิ่มขึ้นมานะครับ แล้วก็ attack speed จะเร็วขึ้นอย่างนี้นะฮะ ส่วนไอตัวเนี้ยหาได้ยังไงนะครับ มันจะมีไข่อย่างเงี้ยฮะ ไข่ซึ่งเราสามารถซื้อได้จากใน Cash Shop นะครับ เมื่อกี้ที่เข้ามาผิดทีนะฮะ ตรงนี้นะครับ มีราคานะ ซื้อได้ หรือบางทีเนี่ยเราทำ quest ไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะมีให้มาเหมือนกันนะครับ ให้มาเหมือนกัน ให้มาเป็นไข่แบบนี้นะครับ ให้มาเป็นไข่แบบนี้ พอกดออกมาปุ๊บก็จะมีตัวแปลกๆออกมานะฮะ ก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไปนะครับ โอเคครับ ทีนี้เรามาดูเรื่อง ของ การใช้สัตว์เลี้ยงในการเก็บของนะครับ ครับ เดี๋ยวเราไปที่ field กันครับ ครับ เดี๋ยวเรามาตั้งค่ากันก่อนนะ โอเคครับ เข้ามาที่เมนูนะครับผม มาที่ตรงSystem ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดไปที่ Option ตรงนี้นะครับ ทีนี้ก็ เลื่อนลงมานะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ถ้าติ๊กเอาไว้เนี่ย มันจะสัตว์เลี้ยงจะช่วยเก็บของให้เรา ถ้าเอาออกเนี่ย มันก็จะไม่เก็บของให้เรานะครับ นี่นะฮะ ผมติ๊กเอาไว้นะครับ โอเคครับ ทีนี้เวลาที่เรา สู้นะฮะ แล้วมีของเนี่ย โอเคครับ นี่นะฮะ ไปฟัน ถ้ามันมีของเนี่ย มันก็จะวิ่งไปเก็บของให้เราแบบนี้นะฮะ เก็บน่องไก่มาได้อันหนึ่งเมื่อกี้นี้นะฮะ คืออันนี้นะฮะ อย่างนี้นะครับ อันนี้คือการใช้สัตว์เลี้ยงเก็บของนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการพัฒนาสัตว์เลี้ยงนะครับ มันจะต้องใช้ ไอเทมตัวหนึ่งครับ คือเป็น potion สำหรับการพัฒนาสัตว์เลี้ยงนะครับ คืออันนี้นะฮะ อันนี้ ใช้เพื่อต้องการให้ตัว Poring ของเราเนี่ย จากสีขาวๆเนี่ยเพิ่มแรงขึ้นมานะครับ แต่ว่ามันมีเปอร์เซ็นต์ที่จะไม่สำเร็จนะครับ ตัวนี้ ไอตัวนี้นี่หาซื้อได้จากใน Cash Shop เหมือนกันนะ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ อยู่ตรงนี้นะฮะสอง ruby นะฮะ หรือไม่ก็มันจะมี monster บางตัวที่ให้ drop ตัวนี้ออกมาให้นะ แต่ว่ามันจะต้อง เลเวลสูงๆหน่อย เพราะว่ามันไปอยู่ในไอเมืองผีครับ ตรงแถวๆเมืองผีตรงนั้นนะฮะ เดี๋ยวผมจะลองพัฒนาให้ดูนะครับ นี่นะครับ Evo Pet นะครับ โอเค เราต้องเอาออกมาก่อนนะครับ เพราะไม่งั้นมันก็จะไม่เห็นว่ามันมีตัวไหนให้ Evo นะครับ เสร็จแล้วก็เลือกที่ตัว Poison Poring ของเรานะครับ แล้วก็ต้องมีตัวนี้ด้วยนะครับ เสียเงินอีก 2,000 เซนีนะครับ แล้วก็กดตัวนี้เลยฮะ แล้วก็สุ่มนะครับ ว่าจะได้สำเร็จหรือเปล่า อย่างเงี้ยคือไม่สำเร็จนะครับ ไม่สำเร็จก็คือมันก็จะเหมือนเดิมนะครับPoring เราก็จะไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่ถ้ามันสำเร็จก็จะเป็นสีเขียวแรงมันจะเปลี่ยนไปนะฮะ อันนี้คือเรื่องของการพัฒนาสัตว์เลี้ยงนะครับ สามารถทำได้นะครับ ทีนี้ ตะกี้ผมลืมบอกไปนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องการให้สัตว์เลี้ยงโจมตีพอดีตรงนี้มันเป็น00นะครับ เราตั้งได้จริงแต่ว่ามันจะไม่โจมตีให้เรานะครับ ก่อนอื่นเราต้องไปตั้งค่า นี่ก่อนนะครับ คืออันนี้นะครับ activate pet attack นะครับ อันนี้คือตั้งให้มันโจมตีให้เรานะครับ เซตทีเข้าไปนะ อย่างนี้นะครับ แล้วเวลาที่อยู่ใน field เนี่ย ถ้าเกิดว่า เรากดเปิดตัวนี้ไว้อะมันจะช่วยเราโจมตีด้วยนะครับ ถ้าหากว่ามันมีค่าของการโจมตี มันมีค่า attack ตรงนี้ นี่นะฮะ ถ้าค่าตรงนี้มันมีนะฮะมันต้องเป็นสัตว์เลี้ยงที่มันระดับสูงๆหน่อยครับ มันก็จะมีค่าตรงนี้โจมตี มีค่าความแรงในการโจมตีนะฮะ แล้วเราก็ต้องไปเปิดตรงนี้ไว้อย่างนี้นะฮะให้มันเป็นสีครับ ไม่เป็นสีเทาครับ อย่างนี้ครับ เวลาที่เราเข้าไปโจมตีมันจะช่วยเราโจมตีด้วยครับ แต่ตรงนี้ผมแสดงให้ดูไม่ได้ครับ เนื่องจากว่าไอ้ตัว Poring ตัวนี้มันไม่สามารถจะโจมตีได้นะ มันยังไม่มีค่าพลังการโจมตีฮะ คงทำให้ดูไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีนะ โอเค นี่ครับ เข้าไปโจมตี มันไม่ช่วยเราเลยเนี่ย <laughs> เพราะมันไม่มีนะ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ติดตามชมมาจนจบคลิปนะครับ ถ้าหากคิดว่าคลิปผมมีประโยชน์ก็ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ